คุณเชื่อไหมว่ามีกัปตันเรือคนหนึ่งหนีเอาตัวเองรอดออกมาก่อนผู้โดยสารคนอื่น และผลที่ตามมาคือโศกนาฏกรรมที่โลกไม่มีวันลืม สิบสาม มกราคม สองพันสิบสอง Costa Concordia ออกเดินทางพร้อมผู้โดยสารกว่า สี่พัน คน แต่กัปตันกลับอยากอวดชาวเกาะ จึงนำเรือเข้าใกล้ฝั่งมากเกินไป และเสียงกึกก้องที่ดังก้องท้องทะเล นี่คือต้นเหตุของหายนะ น้ำทะลักเข้าใต้ท้องเรือ ผู้โดยสารเริ่มแตกตื่น ไฟดับ ระบบล้มเหลว แทนที่กัปตันจะกลับอพยพทันที เขากลับชะลอเวลา และสุดท้ายเขาก็หนีลงจากเรือก่อนใคร ผู้โดยสารต้องกระโดดลงทะเลเองหลายชีวิต
จมหายไปต่อหน้าต่อตา
คืนนั้นมีผู้สู่ขิต สามสิบสอง คน กัปตันถูกตัดสินจำคุก สิบหก ปี การกู้เรือลำนี้ใช้เงินกว่าพันล้านดอลลาร์ และกินเวลาเกือบ สอง ปีเต็ม Costa Concordia จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ว่าความประมาทและการละทิ้งหน้าที่สามารถเปลี่ยนความหรูหราให้เป็นหลุมศพกลางทะเลได้ ถ้าคุณชอบคลิปสยองขวัญแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในคลิปสยองขวัญตอนต่อไป